สาเหตุที่ผู้หญิงนอกใจแฟน ข้อหนึ่งถูกปล่อยปละละเลยสาวๆหลายๆคนนะคะ นอกใจแฟนเนี่ยนั่นมันเป็นเพราะว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลที่เพียงพอถูกปล่อยปละละเลยนะคะ อย่างเช่น ปล่อยให้ทำกิจกรรมคนเดียว ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว ไม่แคร์ไม่สนใจว่า แฟนเนี่ยจะเหงาหรือเปล่า ซึ่งผู้ชายหลายๆคนอาจจะแบบว่าทำงานหนักมากจนเกินไป หรือว่าไป hang out กับเพื่อนจนใส่ใจจนขาดการใส่ใจแล้วก็ละเลยที่จะดูแลแฟนนะคะ แล้วพอผู้หญิงเนี่ยเริ่มเบื่อมากๆ แล้วก็แบบว่าเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวเนี่ยเขาจึงเริ่มมองหาใครอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมาช่วยเติมเต็มความรักความสุขได้ และนี่แหละคือสาเหตุที่ผู้หญิงเนี่ยนอกใจผู้ชาย ผู้ชายเมื่อโดนแฟนนอกใจก็อย่าแบบโวยวายว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ซื่อสัตย์ทำไมถึงนอกใจฉัน คุณต้องกลับมาดูแลตัวเอง มาดูตัวคุณนะคะว่าคุณเนี่ย ทำเต็มที่แล้วหรือยัง คุณเอาใจใส่แฟนคุณได้เต็มที่หรือยัง ดังนั้นแล้วอย่าได้โทษผู้หญิงนะคะ ต้องกลับมาดูตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนะคะ ถ้าคุณเนี่ยไม่อยากให้แฟนคุณเนี่ยเขานอกใจคุณ ข้อสองนะคะ จืดชืดจนเกินไป คุณเคยเห็นผู้ชายที่จืดชืดไหมคะ แบบว่าอยู่บ้านไปวันๆไม่ทำอะไรที่มันตื่นเต้นท้าทาย ไม่พาแฟนเนี่ยออกไปเที่ยวนอกบ้าน ไม่โรแมนติก ไม่ยิ้ม ไม่หัวเราะแบบทำตัวแบบจืดชืด พอผู้หญิงเนี่ยได้อยู่กับผู้ชายแบบนี้เป็นนานๆ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตฉันเนี่ยไม่ใช่จะมาเป็นหุ่นยนต์หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ไปโดยไม่มีความสุข ฉันก็ต้องการความสุข ฉันต้องการที่อะไรที่มันตื่นเต้นท้าทาย ต้องการที่จะให้แฟนเนี่ยแบบโรแมนติกกับเขาบ้าง ดังนั้นแล้วเมื่อผู้หญิง ไม่ได้รับความสนุก ไม่ได้รับความตื่นเต้นท้าทาย ไม่ได้รับความโรแมนติก จึงทำให้ผู้หญิงนะคะ เริ่มมองหาผู้ชาย เพราะว่าในโลกนี้นะคะ มีผู้ชายอีกมากมายที่เป็นผู้ชายที่ พร้อมที่จะดูแลผู้หญิงคนนั้นได้ แล้วก็แบบว่าเป็นผู้ชายที่ ทำอะไรที่ท้าทายไปด้วยกัน ผจญภัยไปด้วยกัน แล้วก็แบบเป็นผู้ชายที่โรแมนติก ไม่ใช่ว่าอยากเข้าไปกอดไปหอม แล้วก็แบบว่าสะบัดหนีอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าหนุ่มๆเนี่ยทำแบบนี้รับรองนะคะว่า แฟนคุณเนี่ยเขานอกใจคุณแน่นอน แล้วคุณเนี่ยจะมานั่งเสียใจร้องไห้ฟูมฟายทีหลังไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่ คุณต้องปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณให้แบบว่าตื่นเต้นบ้าง พาแฟนไปเที่ยวบ้าง พาแฟนไปทำอะไรที่มันโรแมนติกบ้าง เติมความรักความหวานให้กันด้วยนะคะ ข้อสามนะคะ ขี้หึงมากจนเกินไป ผู้ชายที่ขี้หึงเนี่ยผู้หญิงรับไม่ได้แน่นอน แม้แต่ผู้หญิงแม้แต่ผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ชอบผู้หญิงที่ขี้หึงใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้ว ถ้าคุณเนี่ยไปหึงแฟนคุณเวลาที่แฟนคุณออกบ้านแบบออกไปไม่ได้นะเธออย่าไปนู่นนี่นั่นนะกลัวแฟนจะแบบไปเจอผู้ชายกลัวแฟนเนี่ยจะปันใจซึ่งคุณเนี่ยไปห้ามผู้หญิงแบบนี้มากๆแล้วก็แบบว่าคอยแบบ กล่าวโทษผู้หญิงว่าออกบ้านไปแล้วต้องไปเจอผู้ชายผู้หญิงจะรู้สึกเบื่อมากๆทั้งทั้งที่เธอไม่ได้เป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าหนุ่มคนไหนเนี่ยเป็นหนุ่มที่ขี้หึงมากจนเกินไปคุณก็ควรลดความขี้หึงลงนะคะคุณควรที่จะไว้ใจเชื่อใจแฟนให้มากๆซึ่งการไว้ใจและเชื่อใจเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะแน่นกระชับแล้วก็รักกันได้ยาวนานและนี่ก็คือสาเหตุนะคะที่ทำให้ผู้หญิงนอกใจแฟนหนุ่มๆคนไหนที่โดนแฟนนอกใจนะคะคุณต้องกลับมาย้อนมาดูตัวเองว่าคุณทำเต็มที่แล้วหรอไม่ใช่แบบว่าโทษผู้หญิงแต่เพียงฝ่ายเดียวแต่ถ้าคุณเนี่ยทำดีแล้วคุณเอาใจใส่คุณเป็นคนที่ดีแล้วแต่ผู้หญิงนอกใจคุณนั่นมันก็เป็นสาเหตุที่อาจจะเป็นเพราะนิสัยของผู้หญิงคนนั้นนะคะดังนั้นอย่าได้ตัดสินว่าผู้หญิงจะเลวเสมอไปต้องกลับมาดูตัวเองด้วยนะคะด้วยรักจากและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ